สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่คริสเตียโนโรนัลโดบล็อกไอจีเว็บไซต์ลูกหนังชื่อดังหลังไม่พอใจ 1 ประเด็นคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบล็อกอินสตาแกรมของเว็บไซต์ข้อมูลลูกหนังชื่อดังหลังไม่พอใจเรื่องค่าตัวที่ถูกประเมิน ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมในปี 2020 ทรานสเฟอร์มาร์เก็ตได้มีการจัดทีม 11 นักเตะยอดเยี่ยมภายใต้การดูแลของจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ชื่อดังพร้อมมีการประเมินค่าตัวอีกด้วยโดยโรนัลโดนะครับในขณะนั้นที่ค้าแข่งกับยูเวนตุสติดทีมดังกล่าวในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าและได้รับการประเมินค่าตัวอยู่ที่ 75 ล้านยูโรราว 2,750 ล้านบาท อย่างไรก็ตามล่าสุดคริสเตียนชวาสนะครับทีมงานของทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บก็ได้เปิดเผยกับ The Atlantic สื่อของอังกฤษว่าอินสตาแกรมของเขาโดน CR7 บล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังแข้งดังไม่พอใจเรื่องการประเมินค่าตัวเขาส่งข้อความถึงโซเชียลมีเดียอินสตาแกรมของพวกเราก่อนพวกเราตอบเขาอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงประเมินแบบนั้นไปและบอกกับเขาว่านักฟุตบอลที่อยู่ในช่วงอายุเท่าคุณคุณคือที่หนึ่งผมคิดว่าค่าตัวของเขาต่างจากรายอื่นๆในลิสต์ 30-50 ล้านยูโรราว 1,930 ล้านบาทถึง 1,850 ล้านบาทจากนั้นนะครับเขาก็ส่งรูปอีโมจิรูปยิ้มมานะครับแล้วก็บล็อกเราไป สองถ้วยนี้ขอนะบรูโน่เชื่อแมนยูมีดีพอชิวแชมป์ยุโรปและ FA คัพ โดนใจสาวกผี เรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกลืมมันไปซะบรูโน่ เฟอร์นันด์จอมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดซีซั่นนี้ปีศาจแดงมีพอลุ้นแชมป์ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพพร้อมปลุกใจเพื่อนๆทำแน่ๆหากร่วมแรงร่วมใจกันบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับกองกลางตัวรุกคนเก่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความมั่นใจว่าฤดูกาลนี้ต้นสังกัดของตนมีศักยภาพสูงมากพอที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพมาครอบครองถึงแม้ในลีกแมนเชสเตอร์แทบไม่เหลือโอกาสลุ้นแชมป์จากสถานการณ์ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 4 มีคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ทีมจ่าฝูงที่แข่งมากกว่า 1 นัดอยู่ถึง 19 คะแนนแต่ถึงกระนั้นปีศาจแดงของกุนซือราล์ฟ รังนิกก็ยังคงอยู่บนเส้นทางการลุ้นความสำเร็จในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขามีคิวดวลกับแอตเลติโกมาดริดรอบ 16 ทีมสุดท้ายในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นอกจากนี้แมนยูยังเข้าถึงรอบ 4 ในศึกฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพซึ่งพวกเขาก็มีโปรแกรมดวลกับมิดเดิลสโบรในวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อีกด้วย แน่นอนนะครับตอนนี้เรื่องแชมป์ลีกมันห่างไกลจากตัวเราไปแล้วเราจำเป็นจะต้องมองโลกแห่งความเป็นจริงและพยายามจบ top four ให้ได้เพื่อได้ไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแต่ในขณะเดียวกันการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเอฟเอคัพในฤดูกาลนี้นั้นผมไม่สนหรอกว่าผู้คนจะคิดหรือพูดถึงเราอย่างไรในการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเอฟเอคัพแต่ผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะได้แชมป์เหล่านี้เรายังอยู่ในการแข่งขันดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเชื่อได้ว่าเราสามารถคว้าแชมป์รายการเหล่านี้ได้ จุดเป้าหมายของผมก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงผมอยากคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้ซึ่งเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผมจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของผมที่อยู่กับสโมสรผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าผมสามารถคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้ได้และผมก็คิดว่าสโมสรคู่ควรกับสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราจำเป็นจะต้องค่อยๆเน้นไปทีละขั้นและทำความเข้าใจว่าเรามีคุณภาพอยู่ในทีมแต่ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อเค้นทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้ได้พร้อมๆกันทั้งเรื่องคุณภาพความมุ่งมั่นคือทุกๆอย่างเลยสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสในวัย27 ปีกล่าว เปิดโปรแกรม5นัดต่อไปของแมนยูเทียบคู่แข่งแย่งชิงท็อป 4เช็คโปรแกรมทีมลุ้นท็อป 4เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก5นัดต่อไปของทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวสต์แฮมอาร์เซนอลและสเปอร์ที่มีหวังได้ขับเคี่ยวแย่งชิงอันดับที่4ไปจนจบซีซั่น ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำปีศาจแดงกลับมาอยู่ในอันดับที่4ของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จก่อนหยุดพักเบรกช่วงสั้นๆและจะกลับมาฟาดแข่งกันต่อในเดือนกุมภาพันธ์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเตะไปแล้ว22นัดเก็บได้38คะแนนและโปรแกรมลงเล่น5นัดในลีกต่อไปของพวกเขาหากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในการแย่งชิงท็อป 4มีดังนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่4มี38คะแนนโดยแข่งไป22นัด วันที่8กุมภาพันธ์พบกับทีมเบอร์ลี่โดยจะออกไปเยือนวันที่12กุมภาพันธ์พบกับเซาท์แฮมป์ตันโดยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่15กุมภาพันธ์พบกับไบรตันโดยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่20กุมภาพันธ์พบกับลีดยูไนเต็ดโดยจะออกไปเยือน และวันที่26กุมภาพันธ์พบกับวัตฟอร์ดเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ต่อไปเป็นของเวสต์แฮมยูไนเต็ด อยู่อันดับที่5มี37คะแนนแข่งไป23นัด วันที่8กุมภาพันธ์พบกับวัตฟอร์ดเล่นที่ ลอนดอนสเตเดียมบ้านของเวสต์แฮมวันที่13กุมภาพันธ์พบกับเลสเตอร์ซิตี้โดยออกไปเยือนคิงพาวเวอร์สเตเดียมวันที่19กุมภาพันธ์พบกับนิวคาสเซิลเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมบ้านของตัวเองวันที่26กุมภาพันธ์เล่นกับวูฟแฮมตันเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมบ้านของตัวเองและวันที่5มีนาคมพบกับลิเวอร์พูลโดยจะไปเยือนแอนฟิลด์ ต่อไปเป็นของอาร์เซนอลทีมอันดับที่6มี36คะแนนแข่งไป21นัด วันที่10กุมภาพันธ์พบกับวูฟแฮมตันโดยออกไปเยือนวันที่19กุมภาพันธ์พบกับเบรนท์ฟอร์ดโดยเล่นในบ้านนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมวันที่5มีนาคมพบกับวัตฟอร์ดโดยจะออกไปเยือนวันที่12มีนาคมพบกับเลสเตอร์ซิตี้แต่เล่นในบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมวันที่19มีนาคมพบกับอาร์เซนอลโดยจะออกไปเยือน ต่อไปเป็นของทางฝั่งสเปอร์นะครับทีมอันดับที่7มี36คะแนนแข่งไป20นัดวันที่9กุมภาพันธ์พบกับเซาท์แฮมป์ตันเล่นที่บ้านของตัวเองวันที่13กุมภาพันธ์พบกับวูฟแฮมป์ตันโดยเล่นที่บ้านของตัวเองวันที่19กุมภาพันธ์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมวันที่6กุมภาพันธ์พบกับลีดยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเอลลอนโรสและวันที่7มีนาคมพบกับเอเวอร์ตันเล่นที่บ้านของตัวเอง ใจถึงก็มาแมนยูต้องการ3แข้งเปเชดิวสลับขั้วแรดฟอร์ดมีรายงานว่าเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงต้องส่งนักเตะถึง3คนและเป็นนักเตะสำคัญด้วยครับให้กับแมนเชสเตอร์หากหวังจะทำดีลสลับตัวมาคัสแรดฟอร์ดคณะนะครับสื่อในฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยความคืบหน้าถึงกระแสของดีลระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่ต้องการจะคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ไปร่วมทัพหลังจบช่วงฤดูกาลนี้โดยมีรายงานมาว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงต้องการ3นักเตะของฝั่งทีมดังฝรั่งเศสหากต้องการอยากจะได้ตัวมาคัสแรดฟอร์ดต้องส่งอันเดร์ เอโรรามาโก เวรติ2กองกลางมากประสบการณ์และคอริน ดักบาสแบ็คขวาของทีมเปเชเพื่อย้ายสลับดิวในครั้งนี้โดยสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดที่เป็นนักเตะคนสำคัญเลยนะฮะของพลพรรคปีศาจแดงนับตั้งแต่แจ้งเกิดในปี 2015 โดยเจ้าตัวอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานหลายปีโดยเฉพาะผลงานของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ซัดไป5ประตูกับอีก1แอสซิสต์จากการลงเล่น17 นัดในทุกรายการโดยปัจจุบันเหลือสัญญากับทีมอีกราวๆปีครึ่งโดยสัญญาของแรชฟอร์ดจะหมดลงในปี 2023 และก็มีออปชั่นนะครับสามารถขยายสัญญาเพิ่มเติมได้อีก1ปีนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่30 มกราคมนะครับ